กับสวัสดีพี่น้องที่รักในคริสตจักรแม่สายทุกคนนะครับเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้ที่เรามีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับผ่านทางการหนุนใจจากคริสตจักรแม่สายนะครับพี่น้องครับเช้านี้เรามาใคร่ครวญแล้วก็เริ่มต้นด้วยพระคำของพระเจ้าในพระธรรม ยากอบบทที่1ข้อที่22ถึงข้อที่25นะครับ เชิญฟังพระวจนะของพระเจ้า แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้นมิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเองเพราะถ้าใครเป็นเพียงผู้ฟังพระวจนะและไม่ใช่ผู้ประพฤติตามผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตนเองในกระจกเงา เพราะว่าเมื่อเห็นแล้วก็จากไปและลืมในทันทีว่าตนเองเป็นอย่างไร แต่ผู้ที่พินิจพิจารณาธรรมบัญญัติอันสมบูรณ์แบบซึ่งเป็นธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพและตั้งมั่นในธรรมบัญญัตินั้น ไม่ได้เป็นผู้ที่ฟังแล้วก็ลืมแต่เป็นผู้ที่ประพฤติตามผู้นั้นจะได้รับความสุขในการประพฤติของตน พี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าในยากอบบทที่1ข้อที่22ถึง25นี้ก็ได้เตือนสติเราแล้วก็ได้ ให้เราได้พ้นให้เราได้เห็นถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราทุกคนก็ ทำอยู่หรือว่าเป็นอยู่ในขณะนี้ หลายคนอาจจะเป็นหรือว่าหลายคนก็อาจจะไม่ได้เป็นตามพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับ นั่นหมายถึงว่า เราเป็นเพียงผู้ที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นหรือเปล่า นะเพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราเป็นเพียงผู้ที่ฟังอย่างเดียวนะครับ ฟังเทศนาฟังแบ่งปันฟังพระคัมภีร์ที่ไหนก็ตาม แม้กระทั่งเราอ่าน แต่เราไม่ได้ประพฤติตามพระวจนะ พระคัมภีร์ในข้อ22ใช้คำว่า จะเป็นการที่เราหลอกตนเองนะหลอกตัวเราเอง นะ เราเป็นผู้ฟังที่ดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นผู้ที่ประพฤติตามด้วยนะถึงจะ ครบแล้วก็เป็น ชีวิตคริสเตียนที่ดีนะเป็นการที่เรารู้จักพระเจ้า มากขึ้นแล้วก็มีประสบการณ์กับพระเจ้านะและเป็นการที่เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าเราจะค้นพบว่า เรามีข้อบกพร่องอะไรบ้าง ถ้าพี่น้องฟังเทศนาหรือว่าฟังพระคำของพระเจ้านะอย่างเช่นเมื่อวานนะครับ พระคำของพระเจ้าก็ได้สอนเราแล้วก็ได้เตือนเราให้เรา เป็นสาวกที่ดีในช่วง ยุคสุดท้ายนี้แล้วก็รวมไปถึงให้เรา มี คุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติ ในการเป็นคริสเตียนคือเราไม่ต้องบ่น นะพระคัมภีร์ หนุนใจเราทำสิ่งต่างๆโดยการที่เราไม่บ่น และสิ่งเหล่านี้เองเป็นการที่เราได้ฟัง แต่การจะเกิดผลจากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้หรือว่าเมื่อวานที่เราได้ฟังเราก็ต้องไปทำตาม นะต้องไปฝึกตัวเอง นะขอพระเจ้าให้เราสามารถที่จะไม่บ่นแล้วก็ฝึกรับใช้พี่น้อง ด้วยความรักนะทำงานของพระเจ้าด้วยความรัก นะแล้วก็รับใช้พระเจ้าด้วยกำลัง สิ่งเหล่านี้ถ้าเราฟังแล้วเรารู้จัก พระคำของพระเจ้าแล้วเราไปทำตามและเราทำได้จริง นี่คือการเกิดผลที่แท้จริงแล้วก็เป็นการ ที่เราได้เติบโตกับพระเจ้าไปอีกขั้นหนึ่งไปอีกระดับหนึ่งนะไม่เป็นเพียงแต่การที่เราได้ฟังเพราะว่าเมื่อฟังเข้าใจก็อยู่แค่สมองของเราแต่ถ้าเราฟังและเราไปทำตาม ประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าเราจะได้รับ พระพรแล้วก็เราจะได้พบว่าการที่เราเป็นผู้ฟังและเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามนั้น จะเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะอวยพรเราแล้วก็ดูแลเราตามพระวจนะของพระเจ้านะครับในข้อที่25นะเพราะว่าผู้ที่ประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้านั้น ก็จะได้รับความสุข ได้รับ ความสุขจากการประพฤติของเรา ทำไม การที่เราฟังแล้วเราไม่ได้ประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าหลอกตนเองนะเพราะในข้อ24 23 24ก็ได้บอกว่าเป็นเหมือนกับการที่เราได้ส่องกระจกนะเพราะว่า เราส่องกระจกนั้นเราเป็นการที่เราได้ดูแค่ชั่วคราวนะดูแค่ ช่วงเวลาหนึ่งนะดูกระจกเพื่อให้มันทุกอย่างมันเรียบร้อยในขณะนั้นแต่เมื่อเรา ข้อ24บอกว่าเมื่อเราเห็นว่ามันเรียบร้อยแล้วก็จากไปแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ลืมแล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไร นะหลังจากนั้นเราอาจจะไม่เห็นตัวเองแล้วนะเราอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองสภาพหน้าตาเป็นอย่างไร นะเพราะฉะนั้นเราก็จะ เป็นเพียงแค่การส่องกระจกนะแค่ชั่วคราวแต่ว่าคนที่25บอกว่าพินิจหรือว่าคนที่ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า และก็ ตั้งมั่นอยู่ในพระบัญญัตินั้นก็เป็น ผู้ที่ไม่ฟังฟังแล้วก็ไม่ลืมนะครับแต่ว่าเป็นผู้ที่ประพฤติตามนะเมื่อเรา จดจ้องไว้ที่พระคำของพระเจ้านะแล้วก็มองเข้าไปในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมองผ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับเราจะเห็นตัวตนของเราเราจะเห็นข้อบกพร่องในชีวิตของเรา นะไม่เหมือนกับตอนที่เรามองกระจกนะเราเห็นแค่เพียงภายนอก เห็นสภาพร่างกายของเราแต่เราไม่ได้เห็นภายในนะแต่ว่าเมื่อเรามองเราใคร่ครวญพิจารณาพระคำของพระเจ้า และเรามองเข้าไปเราจะเห็น ข้อบกพร่องในชีวิตของเราซึ่งเป็นตัวตนของเราที่แท้จริง นะแล้วพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราได้มองไปเรารู้ว่าพระคัมภีร์ บอกอย่างไรพระเจ้าเตือนเราอย่างไรแล้วเราควรจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ในพระคัมภีร์ก็มีวิธีแล้วก็มีหนทางที่จะช่วยเราให้เราได้รับการแก้ไขนะพระคัมภีร์มีทางออกอยู่เสมอนะ ถ้าพระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นคนแบบนี้พระเจ้าไม่โอเคนะ พระคัมภีร์ก็จะสอนเราให้เราเป็นคนแบบไหน ตามที่พระเจ้าพอพระทัย เพราะฉะนั้นนี่เป็นการใคร่ครวญและการเป็นการที่มองพระวจนะของพระเจ้า นะเพราะนั้นเช้านี้อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับให้เราเป็นผู้ฟังและเป็นผู้ที่ปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้น พระคัมภีร์ใช้คำว่านะครับ พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราฟังอย่างเดียวเราไม่ประพฤติตามเนี่ย เรากำลังหลอกตัวเราเองอยู่ นะ พระคัมภีร์บอกว่าเรากำลังหลอกตัวเราเองอยู่ เพราะฉะนั้นเช้านี้ ยังมีเวลาที่เราจะทำสิ่งต่างๆอีกหลายชั่วโมงนะครับ และยังมีเวลาในการฟังพระวจนะของพระเจ้าหรือว่า เมื่อวานเราได้ฟังเทศนา อาจารย์ผู้รับใช้ได้แบ่งปันให้กับเรา อย่างไรอย่างเช่นให้เรารับใช้ซึ่งกันและกันโดยการที่เราไม่บ่นหรือว่าให้เรา รับใช้พี่น้องแล้วก็ให้เรา อย่า หลงอยู่กับ ช่วงเวลาที่มันสนุกสนานแต่ให้เรารับใช้พระเจ้าแล้วให้เรานั้น เติบโตไปกับพระเจ้า นะครับเป็นสาวกที่ดี นะอย่างไร เราฟังแล้วเรารู้แล้ว ที่เหลือเราต้องไปปฏิบัติตามนะนี่ก็เป็น ขั้นตอนที่เราจะเริ่มต้น ทำตามพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน เพื่อเราจะไม่เป็นการ หลอกตัวเอง นะขอพระเจ้าเมตตาเรานะ มันเป็นสิ่งที่ยากนะครับ หลายครั้งพระวจนะของพระเจ้า ก็ยากที่เราจะทำตามแต่ถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าเรา ขอพระเจ้าที่จะนำเรานะเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนั้น ทำได้นะโดยพระเจ้าไม่ใช่โดยตัวเราเองนะครับ นะโดยพระเจ้าเท่านั้นนะไม่ใช่ตัวเราเองเราอย่าพึ่งพากำลังของเราสิ่งไหนที่เรา สุดกำลังให้พระเจ้านำพานะครับให้เราพึ่งพาพระเจ้าอยู่เสมอและเราเป็นสาวกที่ดี เป็นผู้ที่ฟังและเป็นผู้ที่ประพฤติตาม นะ ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับเราขอพระเจ้าเมตตาและเสริมกำลังเราทุกคนผ่านทางคำอธิษฐานด้วยกันนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดที่จะระลึกถึงเราทั้งหลายที่เป็นสาวกของพระองค์เป็นผู้ที่รู้จักผ่านทางการได้ยินเป็นผู้ที่ รู้จักเรื่องราวของพระเจ้าผ่านทางการฟังการ ฟังเทศนาก็ดีฟังพระวจนะของพระเจ้าก็ดี เราทุกคนเป็นผู้ฟังที่ดีเราขอบพระคุณพระเจ้าแต่ยิ่งไปกว่านั้นขอพระเจ้าที่จะเมตตาเรา ไม่เพียงแต่เราฟังเท่านั้นเราเข้าใจเท่านั้นแต่ขอให้เราประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้า หลายเรื่องที่อาจจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับพี่น้องแล้วก็เป็นสิ่งที่ยากสำหรับบางคนขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายที่เราจะสามารถ ประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าได้โดยความรัก นะโดยการเชื่อฟัง ที่แท้จริงขอพระองค์ทรงโปรดระลึกถึงเราพี่น้องทุกคนท่านใดที่ มีอุปสรรคในการประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดที่จะ เมตตาให้อุปสรรคเหล่านั้นที่จะออกไปแล้วก็ให้เราทั้งหลายนั้นจะเป็นสาวกที่สามารถประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าได้เพื่อเราจะไม่เป็นผู้ที่หลอกตัวเอง ขอพระเจ้าที่จะนำพาด้วย ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังแล้วก็ให้เราเชื่อมั่นในพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเราได้ เราฝากมอบพี่น้องตลอดทั้งวันนี้ที่พระเจ้าจะทรงโปรดนำ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้โรคระบาดที่เกิดขึ้นกับพระเจ้าที่จะปกป้องเราให้เรามีสติปัญญาในการ ใช้ชีวิตในการทำงานหรือว่าในการต้องอยู่ในสังคมให้เราปลอดภัยแล้วก็ปกป้องตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเราและเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราด้วยเราฝากมอบตลอดทั้งวันนี้ให้พระองค์เป็นผู้ที่นำเราขออธิษฐานทูลขอในความเชื่อด้วยความเชื่อในพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ